วันนี้มาทำงานฝีมือ ร้อยอุบะ ร้อยเพื่อนำไปแต่งร้าน ทางละออฟาร์มได้รับเชิญให้ไปขายเมลอนในงานครบรอบ การก่อตั้งกรมพัฒนาชุมชน ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะหลักสี่กรุงเทพ ตั้งแต่วันที่ ห้า หก เจ็ด กรกฎาคมนี้ไปเจอกันได้ที่อาคาร บี บูธที่ ห้าสิบเอ็ด งานนี้มีสินค้าโอท็อปจังหวัดละสองร้านค้าทั้งประเทศไทยมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ละออฟาร์มก็ได้เป็นหนึ่งในสองร้านค้าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอบคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ไว้วางใจให้ละออฟาร์ม